เออ
ก็ก็ดีใจค่ะ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
ว่า
จริงๆเล่า moment วันนั้นหน่อยให้ฟัง
มันเป็นยังไงบ้างมะเหมี่ยวจ๋าความรู้สึก moment
คือจริง ๆ แล้วว่าเราก็รู้สึกว่าเหมือนไปไปดำน้ำเฉยๆเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ามันเป็นความเซอร์ไพรส์อะ
ครับ
แล้วเราก็ก็ขึ้นก็ไปดำน้ำตามปกติเลย แล้วพอเหมือนแบบมี dive หนึ่งที่เราแบบจะกระโดดแล้วอะทุกคนก็แบบอยู่ๆก็เตรียมพร้อมว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวม เราก็งงว่าปกติมาดำน้ำกี่รอบก็ไม่เคยถ่ายรูปรวมสักรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกระโดดปุ๊บถ่ายรูปรวมปั๊บเขาก็กางป้าย Will you marry me ข้างหลังเราก็รู้สึก้แบบเฮ้ยเราเหรออะไรเงี้ยตอนแรกแบบเราเหรอหรือใครนะ
โอ
จนทุกคนแบบมะเหมี่ยวนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ
เออ
น้ำตาแตกเลย
ใช่ คือจากที่คิดว่าแบบไม่ร้องไห้หรอกถ้าโดนแบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยสรุปตาแตก
นะ ที่จริงเรารู้หรือเราแบบไปจับโป๊ะมีอะไรแบบมาก่อนไหมเซอร์ไพรส์ว่ามันเขาจะวันนี้นะ
ณตอนนั้นนะคะไม่ไม่คิด
ที่ดำน้ำ เออ เออ
แต่พอขอแต่งงานแล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าพอเราย้อนคิดอ่ะ
อืม
มันมีพิรุธหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ แต่เราไม่คิดไงใช่เราก็เลย
ตอนนั้นเขาทำอะไรให้เรารู้สึกแบบว่าเอ้ยเอะเอะบ้างพอเราย้อนกลับไปอ่ะ
เออมันจะ โป๊ะ
ไม่ใช่เขาแต่จะเป็นเพื่อนรอบตัวค่ะ
เพื่อนรอบตัว
เช่นแบบคนนึงก็บอกว่าเดี๋ยวเหมี่ยวไปดำน้ำกลับมาเสร็จอะเดี๋ยวอยากจะเลี้ยงข้าวเหมี่ยวจังเลยเหมี่ยวก็
อ๋อ
อะไรปกติไม่เคยมาเลี้ยงข้าวฉันจะมาเลี้ยงอะไรวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบก่อนลงไปก็ถามแบบทางพี่แบงค์ว่า ใจเต้นเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบ heart rate เท่าไหร่แล้วก็มาถาม heart rate ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะนิดนึง
ทำไมเออ
สรุปเพื่อนเป็นคนโป๊ะแทน
เพื่อนโป๊ะค่ะเจ้าบ่าวเนียนสุด
เออ อืม
เจ้าบ่าวไม่ได้มีอะไรที่แบบให้เรา
แล้ว
ไม่ม
อะไรเลย
ี
ให้เรารู้
ระหว่างที่เตรียมงานมา
ใช่เพราะว่าเวลาจัดกระเป๋าหรือจัดของไปดำน้ำอะเราอยู่ด้วยอยู่ด้วยทุกครั้งเราก็แบบไม่ได้มีเวล ไม่ได้มีแหวนไม่ได้มีเสื้อ ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบครั้งนี้แตกต่างจากครั้งอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ถามเขาไหมว่าเขาเตรียมการนานขนาดไหนกว่าจะที่จะมาวันนั้นอะ
กว่าจะมาถึงเออเซอร์ไพรส์ครั้งนี้
เขาบอกว่าสองเดือน
อืม
ประมาณสองเดือน เพราะว่ามันมีการต้องติดต่อเรือ
นานมาก
ติดต่อช่างภาพ ติดต่อแบบเพื่อนหรือต้องแบบรวมคนให้มาดำน้ำให้เรือแบบไม่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันยาก
แล้วถามไหมทำไมต้องที่นั่นทริปดำน้
มันมี
เหมือนเขาเขารู้ว่าสิ่งที่เราชอบอะคือการดำน้ำแล้วเขาเคยเห็นคลิปต่างชาติว่าแบบว่าเขาขอแฟนแต่งงานแล้วเขาก็เหมือนเคยพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวถ้าพี่ขอเหมี่ยวนะพี่จะแบบจะขอใต้น้ำ
เออ อืม
ไอ้เราก็แบบว่าเพิ่งเรียนจะมาอะไรแบบเขาเพิ่งเรียนดำน้ำเราก็รู้สึกว่าเขาทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ
เขาเพิ่งจะดำน้ำ เออเขาคำพูดเขาพูดอะไรไหมตอนที่เราขอหรือเราได้ยินอะไรไหมหรือว่า
ำหรือหูดับไปเลย
พูดแต่ดับหูดับไหม
ในน้ำพูดไม่ได้อะค่ะ
ยูไม่ อ๋อ
ไม่แบบขึ้นมาตอนที่จะมาสวมแหวนเราอะ
ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออสวมแหวนเขาพูด
เขาไม่พูดตอนแรกเขาบอกว่าเขาเตรียมคำพูดไว้เยอะแต่พอถึงเวลาจริงเขาแบบ
เออ มันหายไป
เขาบอกสวมเลยได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสวมเลยใช
อืม่ แฟน
แล้วเป็นไงบ้างคะหลังจากเขาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วมี plan ยังไงต่อ
plan ยังไงบ้างเอ่ยมันอยากจะ
ก็ตอนนี้ก็มีการสู่ขอทางพ่อแม่เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ก็
อ๋อ
plan ว่างานแต่งอาจจะเป็นกลางปีกลางปีหน้า
กลางปีหน้า
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้า confirm งานอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกนะ
ทีมงานมันจะจัดเป็นอะไรยังไงครับชอบแบบเราทั้งคู่ดำน้ำ
คือตอนเนี้ย
สวน
จัดที่โรงแรมคิดว่าจัดที่โรงแรมแล้วก็แต่ถ้าเป็นเรื่องธีมอะยังไม่ได้คิดค่ะคือ
ครับ อืม
กำลังคิดว่าจะมีธีมอะไรที่ relate กับการดำน้ำไหมแต่ถ้ามัน
เออใช่เราชอบดำน้ำไหม
ถ้ามันยากอะก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆครอบครัวว่าไงบ้าง
ครอบครัว
ครอบครัวดีใจมากคือมันใกล้วันเกิดพ่อด้วยตอนที่เขาขอใช่ไหมคะแล้วพอแบบเหมือนเราก็บอกที่บ้านคนแรกเนาะว่าแบบว่าโดนขอแล้วนะลูกสาวขายออกแล้วนะพ่อก็บอกว่าอุ้ยดีใจจังเลยถือว่าเป็นแบบของขวัญวันเกิดของที่
อืม
เขารู้มาก่อนไหมครอบครัวเราแบบเหมือนแบบฝ่ายชายเขาเข้าไปแบบคุยกับพ่อแม่มาก่อนไหมว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะทำเซอร์ไพรส์เรานะ
บ้าน คือเขาไม่ได้บอกที่บ้านเหมี่ยวก่อนหน้าแต่ว่าเหมือนที่บ้านเหมี่ยวชอบพูดกับเขาว่าถ้าพร้อมก็แต่งได้เลยนะพ่อโอเค คือเขาพูดมาเรื่อยๆจนแบบพี่พี่แบงค์อะมั่นใจแล้วว่าโอเคพ่อแม่อนุญาตแน่ก็เลยแบบว่าทำการขอเขาไม่บอกเพราะว่ากลัวที่บ้านมันหลุดที่บ้านแบบชอบหลุดอะไรอย่างเงี้ย
คบกันมากี่ปี
กี่ปีครับ
ครึ่งปี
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 อ๋อ
โอ้ไวมาก
ใช
ก็ถือว่าเร็วเซอ่ร์ไพรส์แบบปุ๊บปั๊บแต่ง
เซอร์ไพรส์ค่ะก็คือเหมือนรู้จักกันยังไม่ถึงปีธันวาก็คือครบหนึ่งปีที่รู้จักกัน
ไม่ถึงปี เอออะไรทำให้เรามั่นใจว่าหนึ่งปีนะคือเขาคุกเข่าแล้วเราขอแต่งเลยครับแต่งเลย
เพราะว่าเราสองคนคุยกันมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเป้าหมายในการใช้ชีวิตเป้าหมายในการคุยกันอะเหมือนกันด้วยด้วยเราเป็นคนจริงจังกับถ้าเรามีแฟนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าจะมาคุยเล่นๆหรือว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตเราไม่คุยเขาก็เหมือนเขาก็ชอบเพราะว่าเขาก็เขาอายุเยอะแล้วเขาประมาณแบบจะสี่สิบแล้วเขาก็เลยบอกว่าพี่ก็อยากมีครอบครัวถ้ามะเหมี่ยวแบบสามารถคุยแล้วแบบมีเป้าหมายร่วมกันอะมาลองคุยมาลองศึกษากันอะไร
ว่าเมียกับเขาห่างกันกี่ปี
ห่างกันกี่ปีอะลูก
สิบปี
โอ้
สิบปีอ๋อ
ปีเขา
ใช่ใช่ใช่
มันมี
ทำให้เราเขาทำให้เรามั่นใจยังไงบ้างระหว่างทางที่ผ่านมาแบบหลายเดือนเนี่ย
เออต้องปรับ เออสิบปีอะ
คือเขาเป็นคนที่ไม่ผิด standard ของพื้นฐานชีวิตคู่เลยที่คนบอกว่าโชคดีจังไม่เจ้าชู้โชคดีจังไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
เขาคือแบบคือเขาก็ไม่ทำเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วที่แบบจะต้องไม่นอกใจจะต้องไม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ผิดพื้นฐานของชีวิตคู่
ที่ตรงนี้เลย
ใช่เราก็เลยรู้สึกเออคนนี้ก็จริงจังดีค่ะ
อืม
แล้วพ่อแม่ว่ายังไงบ้างกับผู้ชายคนนี้ที่เห็น
ชอบตั้งแต่พามาทานข้าวด้วยกันวันแรกอ่ะพอเขาลุกออกจากที่นั่งปุ๊บพ่อกับแม่หันมาชอบชอบเอาคนนี้เอาคนนี้ <laughs> อะไรเงี้ยบอกคนนี้เลยคนนี้เลย
ก็พ่อแม่ไฟเขียวตั้งแต่แรกเลย
ไฟเขียวใช่ค่ะก็แบบทั้งพ่อแม่ทั้งสองบ้านจะชอบถามว่าเมื่อไหร่แต่งอ่ะพร้อมกันยังอ่ะ
ตั้งแต่แรกเลยเนาะ อืม
พ่อแม่พร้อมแล้วนะพวกเราแบบใจเย็นใจเย็น
แล้วอย่างนี้แผนการเป็นเจ้าสาวของเราต้องเตรียมอะไรไหมไปชุดมีเรื่องอะไรต่างๆสถานที่บางทีหกเดือนมันแป๊บเดียวเนอะมันเดี๋ยวเนาะวันวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตอนนี้เริ่มคุยกับ organize แล้วค่ะแล้วก็ลองมีติดต่อโรงแรมบ้างแล้ว
ครับ เออ
ใช่แต่พวกแบบพวกคอร์สเจ้าสาวพวกอะไรอย่างเงี้ยยัง
ชุดเพื่อน อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบณตอนนั้นมันยังมีเวลาอีกหกเดือนเรายังไม่รู้ว่าเราจะอ้วนขึ้นผอมลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราดูใกล้ๆ
เออต้องตรงนั้น แล้วอย่างเรื่องมีน้องล่ะครับเราคิดไปเลยไหมเพราะเขาก็แบบ
อายุเยอะแล้ว
แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็
ถ้าไม่ผิดพลาดอะเรารู้สึกว่าพอแต่งงานไปแล้วอะไม่เกินปีเราอยากมีน้องแล้วเพราะว่าเหมี่ยวรู้สึกว่าก็จะสามสิบละเราอยากมีน้องก่อนสามสิบ
ยังมีน้องอืม เขาก็ อ๋อ
ใช
แล้วหลังแต่งงานล่ะคะงานในวงการมันจะยัง
่
เรายังไงไหม
ยังเหมือนเดิมไหมยังทำเรื่อย
ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ก็รับอยู่เรื่อยๆค่ะก็อาจจะเป็นแบบเล่นบทไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันไป
เราก็ไม่
ๆเราต้องต้องงดรับงานลงไหมเวลาแบบจะเตรียมพร้อมมีน้องอะไรเงี้ย ไม่รับละครยาวๆอะไร
ยัง ยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลานั้นแล้วมีงานก็เอางานเข้ามาก่อนก็ได้
จะคุยกับเขาแล้วใช่ไหมเขาโอเค
ใช่ คุยแล้ว
เขาโอเคเนาะ
ใช่เพราะว่าเหมี่ยวรู้สึกบอกเขาว่าคือเหมี่ยวอะแต่งงานไปแล้วก็ยังอยากทำงานหาเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่เขาอะ
มีโอกาส
ใช่เขาบอกว่าโอเคที่บ้านพี่อะดูแลหนูดีอยู่แล้วแต่เหมี่ยวก็รู้สึกว่าเราก็ยังอยากทำงานเราอยากเก็บเงินเพราะว่าเราคิดว่าเราก็ไม่กล้าไปใช้เงินของเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอทำงานก่อนนะ <chuckles>
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเขาทำงานอะไรนะ
ขอบคุณมากเลย เขาทำอะไร
มีแบบ
ผิด นักธุรกิจใช่ไหม
เป็น นำเข้าขายส่งลูกไม้แล้วก็เป็นพวกเปิดร้านอาหารแล้วก็กรุ๊ปทัวร์อะไร
อ๋อ
ไปเรื่อย
ก็มีมีมีหางานอยู่
น้องเหมียวก็นี้ก่อน
เอากล้องพี่โชคอ่ะ
โอเคค่ะ
อืม ก็ อ๋อ เลิฟเลิฟหน่อย เดี๋ยวกล้องพี่นะโชว์ยกไว้ใส่แหวนก่อน
เอาไป
อ่าโชว์แหวนให้พี่หน่อยลูก
เอาอันนี้ออกแล้วกัน
อ่าได้ออกก่อนอ่าโอเคนะกล้องนี้นะเดี๋ยวจ้ะอีกทีนะลูกอีกทีนะ โอเคครับ
มะเหมี่ยว
ตรงกลางได้เลย
บังหน้า
เอาหน้าลงเออ เอาหน้าลงเอาหน้าลง
เอาลงมา
เอาลงก่อนไว้ เอาอีกทีนะอีกทีนะ
มาติดกับไมค์อมรินทร์ไปปะ
ได้
เอามะเหมี่ยวมะเหมี่ยวมาด้านนี้เลยค่ะ
เออเอาข้างนอกดีกว่า
ด้านนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปไทยรัฐต่อนะคะ
มาทางนี้
เดี๋ยวขอพี่ทีนึง
เออขอพี่มิง เดี๋ยวขยับมาพี่ตรงนี้หน่อยลูกเพราะว่ามัน